สวัสดีน้องๆทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็คุณครูทุกท่านที่มารับชมคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม.1 100 ข้อ 100 ข้อ 100 วันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงข้อที่ 27 นะครับ มา เขาบอกว่ากขคงเนี่ยเป็นตรงกลางพอดีนะกขคแล้วก็งออยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมกอยู่นี่กขคงนะครับ จริงๆเมื่อกี้มันตัดไป เขาบอกว่ามีพื้นที่ 784 นะครับ ให้หาความยาวของเส้นโค้งนะครับ โอเคนะ จัตุรัสมีพื้นที่ 784 ครับ ส่วนพื้นที่จัตุรัสว่าด้านคูณด้านนะครับ โอเคเนาะก็หาว่าอะไรเหมือนกันคูณกัน เราได้ 784 นั่นเองนะครับ นะ เลขอะไรคูณกัน 2 ตัวครับได้ 784 นะ ก็คือลอง28สินะ8 8 64ทด6 8 2 16 17 18 19 22 9 5 16โอเคเนาะ4 8 7ก็เป็น28พอดี บางคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าอ่ะพี่เก่งทำไมคิดไวจังอะไรอย่างนี้นะ จริงๆก็จะบอกว่าพี่เก่งจำได้ก็ได้ครับหรือ ถ้าอีกวิธีหนึ่งนะ เวลาเจอคำถามแบบเนี้ยอะไรกำลังสองเราได้เลขนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะ ก็คือ7 8 4เขียนไปก่อน ให้น้องนับข้างหลังมา2ตัวครับปึ๊บเนี่ยนับข้างหลังมา2ตัวแล้วแบ่งเป็นกากบาทแบบนี้ โอเคนะ แล้วหลังจากนั้นน้องดูตัวท้ายครับตัวท้าย ให้หาว่าอะไรยกกำลังสองแล้วลงท้ายได้4ครับ เลขอะไรยกกำลังสองแล้วลงท้ายได้4ก็คือมีเลข2นะกับเลข8โอเคไหมครับ2กำลังสองได้4 8กำลังสอง64ก็ลงท้ายได้4โอเคไหม ก็มีเลข2กับเลข8แล้วจากนั้นมาดูตัวหน้า อะไรยกกำลังสองเลขที่มากที่สุดเราไม่เกิน7ครับ3กำลังสองได้9เกินก็คือ2 2กำลังสองได้4ก็คือ2จากนั้นคำตอบก็คือไม่22ก็28ครับเพราะฉะนั้นพี่เก่งก็เลยรู้ว่าตรงนี้ได้28 28นั่นเองนะ โอเคนะ28คูณ28ก็เลยได้784โอเคไหม จากตรงนี้ครับเขาถามหาความยาวของเส้นโค้งที่อยู่ข้างในน้องสังเกตไหมมีเส้นโค้งรวมกันตรงนี้เป็นส่วนของวงกลม4ส่วนรวมกัน ถ้าเอาทั้ง4ส่วนรวมกันเนี่ยประกบกันจะเกิดเป็นรูปอะไรครับ ก็จะเกิดเป็นรูป วงกลม1วงดูออกไหมครับ นะถ้าน้องเอาส่วนนี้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 ทั้ง4ส่วนเนี่ยมา ประกบกันก็จะได้วงกลม1วงแล้วเขาถามหาส่วนที่เป็นเส้นโค้งพอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือหา เส้นรอบรูปโอเคไหมความยาวเส้นรอบวงนะเพราะโจทย์ถามใช้คำว่าความยาวของเส้นโค้งนะครับ นะ ใช่ไหมก็คือเส้นรอบวงส่วนเส้นรอบวงว่าไงครับ ส่วนเส้นรอบวงว่า2 พาย r นะครับ จากตรงนี้ครับ ความยาวเป็น28เพราะฉะนั้นครับเนี่ยตรงนี้ก็28ครึ่งหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งก็คือรัศมีก็คือได้14โอเคไหมครับ นะไม่ยากนะเพราะฉะนั้น r ก็เป็น14ครับรัศมี เป็นก็เป็น2คูณ22ส่วน7คูณ14โอเคไหมครับนะโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างง่ายครับ7ตัดเหลือ2นะ2คูณ2เป็น4ก็เป็น88เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะ เพราะค่าพายเนี่ย พายนี้คือประมาณ22ส่วน7นะ โอเคไหม ไม่ใช่ไม่ได้เท่ากับนะแค่ใกล้เคียงนะครับ นะ บางครั้งเคยมี choice หลอกด้วยนะอย่างเช่น choice ถามว่าข้อไหนถูกต้องอย่างเงี้ยมี choice กอไก่ พายเท่ากับ22ส่วน7อันนี้ไม่ใช่นะครับระวังให้ดีนะ พายแค่ประมาณ22ส่วน7เท่านั้นนะครับไม่ได้เท่ากับนะ หรือก็คือประมาณ 3.14 เหมือนกันนะครับแค่ประมาณนะไม่ได้เท่ากันนะ ค่าที่ถูกต้องจริงๆตอบไม่ได้ครับเพราะมันสามารถยาวไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ นะ โอเคนะครับ เป็นข้อนี้ก็ใช้สูตร2 pi r ก็จบแล้วนะ ถ้าน้องมีคำถามอะไรก็มาถามได้นะครับไลน์มาถามได้เลยนะโอเคครับ งั้นก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ